วันนี้จะให้ดูพระสูตรเรื่องของ ความปรากฏแห่งบุคคลสามจำพวกหาได้ยากในโลก นี่ก็เป็นพระสูตรที่เราเคยทราบกันนะ ในแต่ละข้อเนี่ยก็ เกิดขึ้นได้ยากทำได้ยากนะ ความปรากฏขึ้น นะ ก็คือการที่ บุคคลเหล่านี้จะอุบัติขึ้นในโลกนะ สามพวก หาได้ยากในโลก นะ เป็นไฉนนะพระศาสดาบอกว่า บุคคลที่หนึ่งคือ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ นี่พระองค์ก็บอกว่าเกิดขึ้นได้ยากหาได้ยาก นะ ซึ่งความยากเนี่ยก็ พระศาสดา ตรัสว่าสามสิ่งที่ยากเสมอกันอย่างหนึ่งก็คืออะไรหนึ่ง การที่ตถาคตจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก สองการที่เราจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ นะ ก็คือที่สัตตานังเนี่ย เวียนเกิดเวียนตายกันในภพต่างๆเนี่ย แล้วจะเวียนมาเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ย ตถาคตบอกว่า เกิดยากมาก ยากและนานเท่ากับการที่ ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมาปรากฏขึ้นสักครั้งหนึ่งบนโลก โอ้โหนี่นานแบบ นานมากนะ ดังนั้นเท่ากับการที่เราจะได้ความเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่ายเลย คือยากเท่ากับการได้มา เกิดของพระพุทธเจ้าที่เสด็จอุบัติขึ้นในโลกสักครั้งหนึ่ง คือนั่นแสดงว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย โดยทั่วๆไปนะ มาตรฐานทั่วๆไปเนี่ย ไม่ค่อยได้อัตภาพมนุษย์ถูกต้องไหม วิเคราะห์ดีๆใช่ไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าจะเป็นมนุษย์เนี่ยยากนานเท่ากับการเกิดของพระพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่ง สองสิ่งนี้เท่ากันนะ ก็นั่นแสดงว่า สัตตานังที่ได้ความเป็นมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ย ก็คือได้มนุษย์ครั้งหนึ่งแล้วที่เหลือก็จะไม่ได้ถูกต้องไหม เพราะจะได้อีกทีก็คือนานเท่ากับประมาณพระพุทธเจ้าเนี่ย อุบัติขึ้นในโลก แล้วมนุษย์การได้อัตภาพ ความเป็นมนุษย์เนี่ยก็นานอย่างนั้น ฉะนั้นเท่ากับสัตตานังทั้งหลายเนี่ยจะท่องเที่ยวไปในภพอื่น เสียส่วนใหญ่ แล้วก็นานๆจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง เท่ากับตอนเนี้ยเราได้ความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย นะถ้าสมมุติเราไม่ได้เป็นอริยบุคคลไม่ได้โสดาบันเราเป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ย ตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยก็ยาวเลยนะ แล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าเนี่ย ที่ พระพุทธเจ้าเราเนี่ย นะ ในยุคเราเนี่ย พยากรณ์ไว้ว่าพระองค์หน้าคือ พระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตเตยะซึ่งจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเนี่ย เมื่อมนุษย์อายุ ถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่งซึ่งมนุษย์เนี่ยจะต้องอายุลดลงเหลือ10ปี แล้วก็ ยาวขึ้นไปถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับว่าช่วงเนี้ย ถ้าเราตายไปชาตินี้ ก็ ต่อไปจนกระทั่งมนุษย์อายุลดลงเหลือ10ปีแล้ว ตีกลับขึ้นไปถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งเนี่ย เราถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นานไหมล่ะ และช่วงนั้นเนี่ย ก็คือไม่ได้ความเป็นมนุษย์ ถ้าโชคดีได้ไปเป็นเทวดาก็โอเค ก็นานหน่อย นะ แต่ถ้าไม่ได้แตะเทวดา ก็เหลือแค่3คติข้างล่างคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย แล้วเทวดาเนี่ย3กลุ่มเทวดากามภพเอากามภพก่อน ต้องทำ2อย่าง นะ3อย่างก็ได้3อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือกุศลกรรมบท10นี่แยกไปเลยอันหนึ่ง หรือคุณธรรม2อย่างเรื่องทานกับศีล นะ อันนี้จะได้แค่เทวดากามภพนะ ต้องให้ทานมี ประมาณยิ่ง นะ รักษาศีลมีประมาณยิ่ง กับให้ทานเป็นอติเรกคือสูงกว่าประมาณยิ่งอีก แล้วก็ รักษาศีลเป็นอติเรก2อย่างคู่กัน อันนี้ถึงจะได้ไปเป็นเทวดาชั้นกามภพหรือเป็นราชา ในชั้นเทวดากามภพ นะกับอีกอย่างตรงกุศลกรรมบท10นะ ก็ถ้าไม่ได้ทำตรงนี้ ก็คือเทวดาก็ไม่ได้นี่เทวดาเตี้ยสุดก็ยังไม่ได้ ก็คือเทวดาชั้นกามภพ แต่ถ้าเทวดาชั้นรูปภพอรูปภพ ต้องทำสมาธิได้ ชั้น1 2 3 4อันไหนยากกว่ากันก็ไป <laughs> ไปดูกำลังตัวเองเอา หรือ ทำสมาธิได้ระดับอรูปปสัญญาสี่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สี่อย่าง เนี่ย ถึงจะได้เทวดาระดับอรูปภพดังนั้นเทวดาก็มี3กลุ่ม กามภพรูปภพอรูปภพ คุณสมบัติเขาบอกแล้วอย่างเงี้ยไหวไหม ให้ทานไม่ไหวรักษาศีลไม่ไหวก็ไปทำสมาธิให้ได้ รูปอรูปรูปสัญญาสี่อรูปสัญญาสี่ทำให้ได้ ก็ไม่ต้องพูดเรื่องทานกับศีลจบไป นะนั่งสมาธิอย่างเดียว ได้แน่อายุยืนด้วยอายุยืน นะ เผลอๆเลยนะ เลยพระเจ้าองค์หน้าถ้าหลุดไป สองอันนี้เลย เพราะว่าอายุข้ามกัป ใช่ไหม พอข้ามกัปเนี่ยพระพุทธเจ้าองค์หน้าเนี่ยยังแค่อยู่ในกัปนี้นะ และยังอยู่ในโลกใบนี้ด้วย โลกใบนี้ยังไม่แตกทำลาย เพราะการพยากรณ์ของผู้เจ้าก็คือมนุษย์เราอายุสั้นลงไปเหลือ10ปี จากนั้นตอนตีขึ้นไป 80,000 เนี่ย ลูกของมนุษย์อายุ10ปีจะมีอายุ20ลูกของมนุษย์อายุ20จะมีอายุ40ก็คือเริ่มทำกุศลขึ้นไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นความเป็นกุศลเนี่ยสำคัญพอคนเราละเลยความเป็นกุศลเนี่ยแล้วทำอกุศลจนอกุศลเจริญงอกงามไปเรื่อยๆอายุก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆมนุษย์ทั้งหลายก็จะอายุสั้นลง ซึ่งภาพรวมเนี่ยพระพุทธเจ้ามองภาพรวมของ มนุษย์แล้ว ช่วงนี้เป็นขาลง มนุษย์จะอายุลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่พระเจ้าบอกกับพระมหากัสสปะว่าหมู่สัตว์เลวลง ใช่ไหม หมู่สัตว์เลวลง พระองค์จึงต้องบัญญัติ พระวินัยขึ้นมานะ เพื่อ ให้พระสัทธรรมตั้งมั่น เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยลงมาตั้งแต่อายุ 80,000 ละ เดิม91กัปที่แล้วเนี่ย มนุษย์อายุ 80,000 ปี แล้วก็ อายุลดลงลดลงลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ตอนนี้เหลือ100ปี แล้วเดี๋ยวจะไป10ปี ช่วงอายุ10ปีนี่หากุศลไม่ได้แล้วความเคารพกัน คำว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ไม่มี สมณพราหมณ์ไม่มี ไม่รู้จักละเริ่มไม่มีการเคารพกัน ก็จะ คล้ายๆวัฒนธรรมต่างประเทศน่ะนะ ลูกหลานก็เอาเท้าเขี่ยพ่อแม่ได้นะ ไม่สนใจไม่มีการเคารพกันละ นะมันก็จะเริ่มไปเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ ความเป็นกุศลจะหมดไป ไม่มีความกตัญญูกันละ นะไม่ต้องตอบแทนคุณพระคุณไม่มี นะทำประโยชน์ให้ทำอะไรให้ก็ไม่ต้องตอบแทน ถือว่าไม่มีบุญคุณกันคุณเป็นหน้าที่ต้องทำ นะ แล้วถ้าไม่ทำหน้าที่ล่ะ <laughs> ใช่ไหม เนี่ย เพราะนั้น มอง ความดีไม่ออกละ นะ และมองการตอบแทนความดีไม่ออกว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ อย่างเงี้ย ก็ จะทำให้อายุสั้นลงสั้นลงสั้นลงแล้วก็ จะเกิดการ ทะเลาะวิวาทการเข่นฆ่ากัน นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกคนจะมีอาวุธในมือ อาวุธจะเริ่มเสรีไปเรื่อยๆก็จะบอกว่าเอาไว้ปกป้องตนเองเห็นไหม พอปกป้องตนเองก็เลยไป ทำร้ายผู้อื่นด้วยเพราะว่าเรายังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เมื่อคนเราไม่ได้ฝึกธรรมะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มีความโกรธขึ้นมามีอาวุธในมือ นะทีนี้ก็ฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา ดังนั้นในหมู่มนุษย์ก็จะมองกันดุจนายพรานมองกับเนื้อ นะมีความกระหายอยากจะปลงชีวิต ก็เกิดการฆ่ากันผู้เจ้าบอกจะเกิดการฆ่ากันตายตลอด7วัน นะ แล้วหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อย ที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า <coughs> นะ ถ้ามี ยุคที่เป็นแบบนี้ก็ นะ ถ้าระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าตรงนี้ได้ก็ ไปหาที่หลบซ่อนตัวอยู่ในป่าซะ อาจจะยังพอรอด ไปหาเผือกหามันกินนะอยู่ในป่า แล้วคนพวกนี้หลังจากรอดชีวิตมาได้เนี่ย ก็จะมาเริ่มฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ แล้วตัวเขาก็จะมีอายุยืนขึ้นยืนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผู้หญิงอายุประมาณ5ปีจะมีบุตรละ ตอนนี้ที่ได้ข่าวในต่างประเทศเนี่ยประมาณอินเดีย เด็กผู้หญิงประมาณอายุ9ปี เริ่มตั้งครรภ์ นะ ลงมาเรื่อยๆแล้วนะ ก็จะเจอแบบประปราย อีกหน่อยก็จะเริ่มเจอกันเป็นปกติ อย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็ พยายาม ประคับประคอง ธรรมะไว้นะให้อยู่บนโลกให้นานๆนะ เราจะได้ ไม่เกิดความเดือดร้อน นะ มันจะได้ยืดเวลาของความเสื่อมให้นานขึ้นไปอีกนิดนึง บุคคลที่สองคือพระศาสดาบอกว่าบุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ตถาคตประกาศธรรมะมาเนี่ยพระตถาคตของเราเนี่ยประกาศธรรมะมานะเป็นธรรมะที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุดนะ บริบูรณ์นะพรหมจรรย์ที่พระองค์ประกาศเนี่ยบริบูรณ์และบริสุทธิ์ นะ เป็นพรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว บทพยัญชนะของพระองค์นะทั้งอัตถะทั้งพยัญชนะเนี่ยนะมีความบริบูรณ์มีความบริสุทธิ์ นะ แล้วบุคคลผู้ที่นำพระธรรมอันบริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ยมาแสดง นะ บุคคลเนี่ยจัดเป็นหนึ่งในบุคคลที่ หาได้ยากปรากฏขึ้นได้ยากในโลกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามที่จะ ทรงจำคำของพระองค์แล้วก็ถ่ายทอดคำของพระองค์ออกไป แสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมา หรือแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าไม่ได้ภาสิทธิ์ไม่ได้ประพฤติมาว่าไม่ได้ประพฤติมาเนี่ยอย่างละ3 6แล้วนะ อะไรที่ท่านทำก็บอกว่าทำอะไรที่ท่านไม่ได้ทำก็บอกว่าอันนี้ท่านไม่ได้ทำ ไม่เป็นการกล่าวตู่พระองค์ด้วยคำที่ไม่จริง นี่เราก็ทำแบบนี้ นี่แหละเป็นการแสดงสิ่งที่ ตถาคตประกาศแล้ว นะ เพื่อให้มี มาตรฐานรู้ว่าอันเนี้ยพระองค์ตรัสไว้ เป็นคำของพระองค์จริงๆดังนั้นในครั้งพุทธกาลก็ ใช้หลักการตรงนี้แหละ ว่าทรงจำพระธรรมของพระองค์ แล้วก็ถ่ายทอดคำพระองค์ออกไป นะ ซึ่งตรงนี้ก็จัดว่าเป็นการตอบแทนพระองค์เหมือนกัน นะ เพราะพระองค์เนี่ยก็ฝาก ความเจริญความตั้งมั่นของสัทธรรมไว้กับพุทธบริษัท พุทธบริษัทเนี่ยมีทั้งภิกขุภิกขุณี อุบาสกอุบาสิกา นะ ดังนั้นอุบาสกด้วยอุบาสิกาด้วยที่พระพุทธเจ้าจะฝาก สัทธรรมเอาไว้ แต่ภิกขุภิกขุณีเนี่ยพระองค์จัดเป็นอัคคังเขตตังเป็นนาชั้นเลิศเป็นผืนนาดี ดังนั้น การแสดงธรรม พระศาสดาก็จะแสดงธรรมให้กับ ภิกขุภิกขุณีก่อน นะ หรือแสดงธรรมให้มากไว้ นะเพราะพวกนี้ศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็จะ ปกปักรักษาพระธรรมการปกปักรักษาเป็นอย่างดีเลยก็คือทรงจำ อยู่ในการทรงจำนี่แหละ แล้วก็ถ่ายทอดไปรุ่นต่อรุ่น เพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป นะ การจารึกมันก็ได้ระดับหนึ่งนะ การจารึกก็ได้ระดับหนึ่งก็ดีกว่าไม่มี เราได้จารึกไว้ ได้ข้อมูลจากการจารึกทำให้ เราทราบเส้นทางของการสืบต่อสืบทอด ธรรมะ ว่า มันมาจากที่ไหน มันไปที่ไหนบ้าง นะ แหล่งแรกที่มาอ๋อในประเทศอินเดียนะแถบตอนกลางของอินเดียมัชฌิมประเทศอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แผ่ขยายออกไป สถานที่ใดมีการจารึก บุคคลที่ทรงจำอาจจะไม่มีแล้วแต่ยังมีจารึกอยู่ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าณ ผืนแผ่นดินแห่งเนี้ยเคยมี การประพฤติปฏิบัติเคยมีคำสอนของ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย นะอยู่บนโลกใบนี้ณที่แห่งนี้ ใช่ไหม นี่ก็คือบุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศดีแล้ว บุคคลเนี่ย นอกจากจะ จัดเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกปรากฏขึ้นได้ยากเนี่ย ก็จะอยู่ในเรื่องของรัตนห้าด้วย นะ ความเป็นรัตนห้าแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกนะ บุคคลที่สามคือกตัญญูกตเวทีบุคคล กตัญญูแปลว่ารู้คุณกตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณ เราต้องรู้คุณก่อนรู้ว่าสิ่งที่มารดาบิดากระทำต่อเราเนี่ย เป็นพระคุณ แล้วเราก็มีการตอบแทน ต้องรู้ว่าสิ่งที่ครูอาจารย์กระทำต่อเราบอกสอนต่อเราเนี่ยเป็นพระคุณและมีการตอบแทน อย่างเนี้ย คนที่ให้เรา ด้วย วัตถุเข้าของก็ตาม ด้วยคำพูดไพเราะก็ตาม นะด้วยกิริยามารยาทนะที่ดีงามก็ตาม นี่ก็ถือว่า เขามีการให้ และเราก็ควรมีการตอบแทน นะ ดังนั้นเวลาเขาให้สิ่งที่ดี มีกิริยามารยาทที่ดีเราก็ควรตอบแทน ไม่ใช่ไปคิดว่าที่เขาทำเนี่ยเพราะเขาโง่กว่าเรานะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเปรียบเขาให้มากนี่เขายอมเราแล้วนี่นะ บางคนไปคิดอย่างนั้น บางประเทศไปคิดอย่างนั้น ก็เลยไป ดูหมิ่นดูแคลนหรือเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ ประเทศอื่นหรือกลุ่มบุคคลอื่น อย่างนี้ ที่เขามีมารยาทโคจรดี ใช่ไหม อันนี้เราก็ต้องเห็นต้องเข้าใจ ในคุณธรรมความมีคุณธรรมความเป็นผู้มีมารยาทกิริยามารยาทนะ กุลเชษฐาปจายนธรรมนี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ เรา จะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีก็คือความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ นะ เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า สามบุคคลเนี้ยหาได้ยาก คนกตัญญูกตเวที นอกจากจะเป็นรัตนห้า ยังเป็นบุคคลหาได้ยากในโลกด้วย นะ การประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ถึงเราจะไม่ได้ แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตบัญญัติแต่เราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม พระพุทธเจ้าก็บอกว่านี่ก็ รัตนห้าแล้วเผยแผ่แล้วนะ เผยแผ่ด้วยตัวเราเองประพฤติ ดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติ อันนี้ก็ได้เผยแผ่ละเห็นไหม ดังนั้นถึงแม้เราจะเป็นผู้มีธรรมชาติแห่งการทรงจำไม่ดี ยังไม่ได้ คล่องแคล่วมีความคล่องปากขึ้นใจ เราก็เอาข้อประพฤติปฏิบัติของตัวเราตามที่พระเจ้าทรงตรัสแล้วเราทำตามนี่แหละ เราทำเป็นตัวอย่าง นะเราทำเป็นตัวอย่าง ซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่ต้องแบบคิดว่าจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้เขาดูก็ได้แต่เราทำเพื่อ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของเราเพื่อการหลุดพ้นของเรา มันก็จะเป็นตัวอย่างให้กับบุคคลอื่นเองโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติของมัน นะ